ขอเสียงหน่อย Oh my god สวัสดีทุกคนครับผม
คนเยอะมาก
บอกเลยว่าเราไม่เคยเห็น LYKYOU เยอะขนาดนี้มาก่อน
ที่ผมอึ้งมากตอนออกมาครั้งแรก
คุณโทรมาผมไหมตอนนั้น
ผมโทรไปหาคุณตลอดเลย
อ๋อใช่
ใช่โอ้โหเอาแต่เริ่มเลย
ใช่ก็ในที่สุดก็ LYKN กลับมาแล้วนะครับ Concert ครั้งที่สองของเรา
เอางี้มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่า
มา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 
มันจะดีนะพี่ฮง
ให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นใคร
มา
ให้รู้ว่าที่นี่ใครคุมนะฮะ
อ๋อเพื่อแบบ
เขาพร้อมโดนคุมอยู่แล้วไง
ครับผมเหนื่อยก็เหนื่อยคำคมก็ต้องพูด ไม่ได้เป็นกันง่ายๆอ่ะมาลองดู
โอเคมา We let you know
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ว้าวเยอะมาก
เลยนะมาอ่ะทีละคนดีกว่า
ทีละคน
ได้ครับ สวัสดีครับผม William LYKN ครับ
สวัสดีครับ Lego LYKN ครับ
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ บอกเลยว่าเป็นการเปิดโชว์ที่สุดยอดมาก
ครับ
นี่ทุกคนเห็นข้างบนหรือเปล่า สูงไหมฮะ เท่ไหมฮะ
เปิดมาแต่หัววางเก้าเลย ไม่จะบอกว่าตุ้ยเก่งมากนะครับผมที่แบบขึ้นมาทราบได้
ขอบคุณครับ
ผมแบบ respect คุณมากเลย
ไม่แต่ข้างบนข้างบนหน้าแบบแบบเสียวจริงๆเพราะแบบว่าเราต้องขึ้นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่
เออ
ลองเกมไปแล้วก็ส่งค่อยๆเดิน
ได้
ใช่แต่เทมากมีใครแอบเห็นเราไหมฮะ ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้น่าจะแอบเห็นนิดนึง
ใช่คนนี้จะเห็นนิดนึงใช่ไหม
แอบเห็นเหรอ แกล้งไม่เห็นได้ไหม
ไม่ไม่คือสิ่งสิ่งที่แบบอยากจะบอกทุกคนก็คือแบบว่าคือมี Concert พรุ่งนี้อีกใช่ไหมอย่าอย่าเพิ่งบอกว่า LYKN เปิดตัวยังไง
ใช่ใช่ใช่
ดูนะอย่าอย่าเพิ่งเอาไปลงนะผมนะลงตรงอื่นได้แต่อย่าลงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเปิดตัวมาเขาจะไม่ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้ใครมาดูพรุ่งนี้บ้างครับ
โอ้
นั่นแหละยิ่งต้องปิดเลย
แน่นอน ครับแต่ยังไงพี่นัทมีอะไรจะพูดไหม
แต่ก่อนที่เราจะคุยกันต่อเนี่ยทุกคน
อ่ะ
เรายังไม่ได้ต้อนรับ LYKYOU แบบเป็นทางการเลยตอนนี้เราอยู่ที่ ImpactArena เมืองทองธานีนั่นเอง พูดถูกเว้ย
พูดถูกครั้งแรกเก่งมากครับ
เฮ้ย
Yes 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 let's go
มีแววแล้วเป็นไงล่ะวันนี้ผมมาผมบอกแล้วแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับผมที่อยู่ในที่นี้แล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับในไลฟ์
อ่า live streaming live streaming
นะครับผม สวัสดีครับทุกคน เฮ้เฮ้แล้วเฮ้เฮ้ นี่ต้องอย่างนี้
เกลียนบอยมาก
เตือนบอยอะไร
ครับผม
อ่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่านี่คือ LYKN Dusk and Dawn Concert นะครับผม แล้วก็เป็นชื่อเดียวกับอัลบั้มของพวกเราด้วยและพวกเราด้วย
ครับผม
อ่ะ ในใครในที่นี้ซื้ออัลบั้มของพวกเราแล้วมั้งฮะ ตอบเป็นเสียงกรี๊ดนี่อ่ะเลิศเลิศเลิศ
แปลว่าแปลว่ามีแล้วค่ะ
อ่า
มีแล้วแปลว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเพลงทั้ง สิบสอง เพลงของพวกเราเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้าง
อืม
และ
อุ้ยตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
รุน รุนนั่นแหละ
และ จะอยู่ส่วนไหนของ Concert นี้บ้าง
เออ
อันนี้บอกไม่ได้ แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้
เฮ้ยเขาร้องได้
จริงหรือเปล่า
ใช่ไหม
เมื่อกี้เพลงล่าสุดเลยเมื่อกี้คือเพลง
Feel like me ชอบก็บอก
Feel Like Me ชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวรัก
เดี๋ยวนะ
คนละคนละเพลงแล้ว Lego
ใช่ เพลงชอบก็บอก Feel Like Me นะ เพลงเพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆเลย
ใช่
แต่ทุกคนก็ยังร้องกันได้
ครับ
นี่เสียงทุกคนมันทะลุ in-ear ใหม่ผมเลยเนี่ย
ไม่ก็อยากรู้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ผมอยากรู้ว่าทุกคนร้องได้จริงไหมลองลองท่อนฮวงดูไหมครับ
ผมร้องได้นะ ถ้าร้องได้ผมให้คุณมายืนตรงนี้แล้วผมถอด headset ให้เลย
โอ้โห คุณบอกว่าอะไรนะ
เราเล่นครับยานครับผมยังยังอยากเป็นแรปเปอร์ในวงนี้อยู่
ครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนจะได้เห็นเราในสองคอนเซ็ปต์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Dusk หรือจะเป็น Dawn ครับก็รอลุ้นกันนะครับว่าช่วงไหนของ
อืม
Concert ใครจะเป็นลุคอะไร
อ่า
อ่า ใช่ไหม William
ครับผมก็จริงๆ ทุกคนจำได้ว่าครั้งแรกที่เราขึ้น Impact เนี่ยคือเป็น guest ของ เจมีไนน์ โฟร์ท
อ่า
ใช่อันนั้นก็แบบว่าตอนนั้นยังมีสองเพลงอยู่เลยอ่ะมีเลิกกับความกับมือผมจำได้
โอ้ ใช่ครับ yes
ที่ เออเสื้อแดงๆปะ
ใช่ใช่เป็นเหมือนเสื้อ
ใช่ หางแดงเลย
ใช่โอ้ยตอนนั้นผมจำได้ดีเลย
ใช่
ว่า
คุณหัวโขกกับ
ทุกคนไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ
ไม่ไม่
William หัวโขกก่อนขึ้นเวทีนะฮะขอย้ำหน่อยนะ
มันเป็นการเจิมว่าเราจะขึ้น Impact ครับผม
เป็นการเจิมว่าเราจะมาอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเป็นการเจิม
อุ้ยแต่ตอนนั้นคุณพูดไว้ ใช่ไหม
พูดว่าอะไรอ่ะ
เราพี่พาบอกว่าเดี๋ยวแบบขอ Concert ที่ Impact
อ๋อใช่เออ
อ๋อและนี่ก็มาถึงวันนี้แล้ว
หนึ่งสองสามขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ LYKYOU จริงๆนะครับที่ทำให้เอ่อ LYKN Dusk and Dawn Concert นะครับใน ImpactArena เมืองทองธานีทั้ง สองวัน โซเอานะครับผม เก่งมากเลยตอนนี้คือโหที่นั่งเต็มหมดเลยนะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
แต่ว่าฝั่งนู้นมันจ้าๆเนาะไม่ค่อยเห็นเลย
ข้างไหน
เราเดินเข้าไปทักทายเขาไหมฮะ
อ่ะ please เลโก้น่าสนใจนะ
เฮ้ย เฮ้ยงั้นเดินเดินนำหน่อยครับเดินนำหน่อย
Follow me my boy.
ผมขออึกเดียวเดี๋ยวผมเดินตามไป
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว้าวว้าว
ครับ
ตุ้ยรีบไปเร็ว
ไหนดูซิแต่งตัวยังไงกันบ้างวันนี้
ต้องเดินปิด ต้องเดินปิด
ว้าว
ไหนเขามี dress คง
รู้แต่ Impact
dress code
วันนี้เรามีแบบ color code ไหมฮะ
สวัสดีครับ
มีไหมมีไหม
มีไหมอ่ะ
ทุกคนดูแต่งเป็นสี
อะไรอ่ะ ดำ ดูแต่งคละๆกันอยู่นะ
สีสันเนาะ
Dress code คืออะไรครับวันนี้
อาจจะเป็นทีมคนสวย
สีอะไรนะ
เอ๊ะ
ขาหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สีดำ
สีดำ
สีด สีดำเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเรา
เราแต่งมาตรงเหมือนกันแล้วเนี่ย ไปนึงไปนึง
ครับ
แม่รายการตรงนี้
ไม่ผมใช้ตลอด คุณนี่ฉวยโอกาสจริงๆเลยนะเลโก้
เฮ้ย
ฉวยโอกาสคำดีครับ
ขอโทษรักโส
คำพูด
โอ้โ
ด
สงสาร
ห
สวัสดีครับ
เต็มไปหมดเลย
คนเต็มเลยฮะ
ไม่แต่ยังไงคือ Concert ครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆ คือเราก็อยากให้ LYKYOU ที่อยู่ในบ้านที่ทางบ้านหรือว่าที่อยู่ในที่นี่นะครับ ช่วยกันร้องเพลงของพวกเราได้ไหมครับ
อ่า
ช่วยร้อง
ทุกๆเพลง
โอ้ยรีบรีบ
กันดัง ๆเลยได้ไหมครับ
รีบรีบมากอีน้องมาไหม
คือเขาตอนนี้ อ้อนอ้อนเขาหน่อยอ้อนเขาหน่อยเอาใหม่เอาใหม่อ้อน
อ๋อน่ารักอ่ะ
Please please
อ้อนอ้อน
เมื่อกี้ไม่อ้อนตรงไหนอะ William
เอาแล้ว
ไปรีบรีบ
อ๋อเอาใหม่
หันไปทางไหนก็เจอจอ
เปลี่ยนช่องเสียงด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล้องกล้อง follow มากล้อง
ก็
follow
นัดอยากไหนกล้องอยู่ไหนอะ
นี่นะมองตรง
ไม่ไม่ ไม่ต้องหันตัว
อยากนัดนัดอยากให้ LYKYOU ที่อยู่ใน ImpactArena ครับเออหรือว่าที่อยู่ใน live streaming ช่วย LYKN ร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ
บอกแล้วคุณมันมีเสน่ห์แต่ใช้ให้มันเป็นหน่อยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเรียนก่อนนะแบบจีบคนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
มา มาในเมื่อเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้ผมว่า LYKYOU พร้อมแล้ว
จริง
ไปปล่อยในชิ่งกันต่อเลยจ้า
ไปสนุกกันเลยดีกว่าครับ
มีใครยังร้องเพลงนี้ได้ไหมฮะ
May I be your boyfriend?
ไม่ใช่ อะไรนะ
เอาเพลงชื่อเพลงนี้